องคมนตรีติดตามพื้นที่รับประโยชน์โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและเยี่ยมชมวิถีชีวิตชุมชนจังหวัดแพร่ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยเลขาธิการกปรและคณะเดินทางไปแปลงเกี่ยวข้าวของเกษตรกรบริเวณพื้นที่รับประโยชน์โครงการอ่างเก็บน้ำแม่แคมอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ โอกาสนี้มอบพันธุ์ข้าวให้กับตัวแทนเกษตรกรและร่วมเกี่ยวข้าวกับเกษตรกร โครงการอ่างเก็บน้ำแม่แคมอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นหนึ่งในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระราชทานพระราชดำริให้กรมชลประทานก่อสร้างอ่างเก็บน้ำตามลำน้ำสาขาต่างๆของแม่น้ำยมเพื่อจัดหาน้ำให้ราษฎรในอำเภอสองและอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ ขณะนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างอาคารระบายน้ำล้นและทำนบคาดว่าจะแล้วเสร็จเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปัจจุบันเก็บกักน้ำได้ สี่แสน ลูกบาศก์เมตรและส่งน้ำช่วยเหลือราษฎรในบริเวณใกล้เคียงได้บางส่วน ช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะไปสักการะพระธาตุช่อแฮและเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดแพร่ จากนั้นไปวัดนาคูหาโอกาสนี้ได้รับฟังบรรยายสรุปการส่งเสริมการเกษตรจากผู้แทนศูนย์วิจัยข้าวแพร่เยี่ยมชุมชนบ้านนาคูหาซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางขุนเขาและธรรมชาติ บ้านนาคูหามีพื้นที่ สามพัน ไร่พื้นที่ทำการเกษตร หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่บริเวณกลางทุ่งนามีพระพุทธรูปพระเจ้าทันใจขนาดใหญ่ และสุดปลายของสะพานไม้ไผ่เป็นสวนผสมที่ปลูกพืชหลากหลายชนิดกลายเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดแพร่